สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายมื้อนี้ยายพรเข้าป่าอีกแล้วนะจ๊ะ มื้อนี้อันสิมาเก็บบูโอ้บ่แม่นบลูเบอร์รี่พี่น้องอันลิงง่อนนี่จ้ะ ลิงง่อนนะคะ วันนี้ไม่เก็บบลูเบอร์รี่นะคะ เก็บลิงง่อนพี่น้องจัก2 โลก็พอดอกเพราะว่าสิเอาไปเฮ็ดแยมแหมจ้ะ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันพี่น้องมัน มีหลายบ่น้อเบิ่งก่อนเบิ่งมันบางๆเลยเด้พี่น้องมันบ่ค่อยหลายแล้ว แสดงว่ามีคนมาเก็บก่อนเฮาแล้วล่ะ อัน มันก็เลยบ่ค่อยดกแหม่จ้ะ ตอนยายพรเห็นน้อยๆนะมันดกดกเด้ มันนี่มันบางๆแหม่แสดงว่ามีคนมาตัก ก่อนแล้วล่ะ พรก็สิเก็บแค่2 กิโลจ้ะเก็บไปเฮ็ดแยม ไปถ้ากินกับสเต็กกินกับมีดบอบ นี่จ้ะ มื้อนี้อันลืมเอาเนี่ยตักมาพี่น้องเอ้ย ขึ้นรถมาเป็นลืมจ่อย มาหอดป่าเอาพอมีแนวตักก็ได้เอามือหยิบ เก็บเทียละดอกเทียละหน่วยนี่แหละจ้ะ สิได้ไว้บ่นี่ โอ้ยเนาะ มันห่างๆพี่น้อง เนี่ยจ้ะ มันห่างๆนะ ลืมเอาเนี่ยตักมา ใส่มือเก็บมันสิแล้วง่ายบ่นี่มันสิได้ง่ายบ่นี่ มึงเนี่ย พี่น้องเก็บหมักต้องแรง เก็บหมักต้องแรง ก็สิใส่มือเก็บนี่ <laughs> ข่อยสิได้พ่อโลง่ายบ่ล่ะนี่หึ โอ้ยเนาะ มันหลายอยู่เด้พี่น้อง ตกใจหัวมากว่ะ มันก็สิบ่ออกนอกหัวดอกมั้ง หัวอยู่ในหัวพี่น้องมันสิเลียนไหล แต่ว่ามันอยู่ในหัวก็เจ้า จะได้ ง่ายไหมเนี่ยลืมเอาที่ตักมาโอ้ยเนาะ พี่น้องเอ้ย เบิ่งมันหลายอยู่เด้ เห็นบ่ นี่แหม มันสุกแล้ว รูดเอารูดเอา นี่ เอาโยนไปเลย สิแม่นบ่ล่ะนี่หึเก็บจังสิ สิได้ง่ายบ่ล่ะพี่น้องเอ้ย นั่งเก็บทีละอันนี่นะ มันเยอะอยู่เด้อ เนี่ย หูด รูดเอา รูดเอา ไปสิได้พอกระติกง่ายป่ะนี่ เดี๋ยวเก็บก่อนพี่น้อง บลูเบอร์รี่ก็เต็มเลยนะคะ เบิ่งเนี่ยพี่น้อง บลูเบอร์รี่ บ่มีใบเด้ มีแต่หน่วยเด้ ตักง่ายเด้นี่ แต่ยายพรบ่เก็บดอกบลูเบอร์รี่ ยายพรเก็บหมากต่องแลงเอา หมากลิงง่อนจ้ะ หมากลิงง่อน เอาหมากลิงง่อน ลิงง่อนนี่เอาไปทำแยมจ้ะ แยมแต่กินกับขนมปังบ่แซ่บเด้ลิงง่อนนี่ ไอ้แยมมันลิงง่อนนี่ เขาจะกินกับเนื้อ กับสเต็กนะแม่จ้ะ กินกับพวกสเต็กกับหยังสิ กับอาหาร ไปซ้ำนี่แหม่ <laughs> อันบลูเบอร์รี่เต็มอยู่พี่น้อง มีแต่ใบ อุบใบบ่มีแหม่ คันผู้ใดเก็บช่วงนี้ตักง่าย ตัก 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 บ่มีใบเลย บลูเบอร์รี่ เก็บเทื่อละหน่วย รูดเอาเทื่อละพวงพี่น้องเอ้ย เพราะว่าบ่ได้เอาอันแนวตักมาแม่ ลืม ลืมมาเตรียมมาอยู่เด้ บัดสิมาบัดมาหยิบเอาแม่ โอ้ ยุงกัดหน้าผาก แต่มันก็บ่หลายปานใดดอกมื้อนี้ยุงลม มันลม เบิ่งแหน่ บลูเบอร์รี่แหม หน่วยใหญ่เด้ พุ้นน่ะพี่น้อง บลูเบอร์รี่ แต่ว่าบ่เก็บ จะเก็บเอาหมากต่องแลงค่ะ แต่บลูเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่ นี่น่ะพี่น้อง หูดง่ายคือหยังนี่ เก็บกิน แล้วมันรสชาติมันก็บ่แซ่บ พี่น้อง เขาเกิด มันต้นเขาเตี้ยๆ อยู่ในแหนเห็นไหม ต้นเขาอยู่ในอัน อยู่ในแหนว่าซั่น <laughs> อยู่ในเฟิร์นนี่ ต้นเขาโผล่ออกมา ยอดเขาโผล่ออกมาจากเฟิร์น พี่น้อง ก็จะเก็บเทื่อละพวง เทื่อละพวงไปนี่ล่ะ เต็มกระป๋องง่ายบ่นี่ โอ้ย ถอนต้นมันออกมาเลย มันบ่ดก มันบ่หลาย เขาเก็บไปนี่จากเฮาแล้ว คุณน่ะเห็ด เห็ด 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 อ่ะ ไปเบิ่งหม่องหั้นดู โอ้ยเนาะ โอ้ อันนี้เยอะอยู่พี่น้อง เยอะอยู่จ้ะ แต่มันห่างแหม มันไม่ดกอ่ะ เยอะอยู่นะ แต่มันไม่ดก เขาก็เยอะอยู่ แต่เขาไม่ดก เขาบ่ดกพี่น้อง เนี่ย ตรงนี้เป็นไอ้นั่นเลยนะ ลิงง่อนทั้งหมดเลยนะ โอ้ย เฮาก็สิได้สิเต็มแล้วพี่น้อง ยายพรก็สิได้เต็มกระป๋องแล้วล่ะ เดี๋ยวก็สิเมือละบัด จ้า อันนี้โลหนึ่งนะคะ เราล้างทำความสะอาดแล้วเด้อพี่น้อง นี่จ้ะ แล้วก็น้ำตาล น้ำตาลเฮาสิใส่แบบนี้นะจ๊ะ สำหรับทำแยมนะคะ น้ำตาลโลหนึ่งเลยพี่น้อง เนี่ย เทลงไปเลย น้ำตาล 1 โล นี่ แล้วเฮาก็สิคน คนจนว่าละลาย ไปเรื่อยๆ จ้ะ คนไปเรื่อยๆ พี่น้องเนี่ย คนจังซี่ล่ะ จนมันละลาย เฮาก็สิคนไปเรื่อยๆ พี่น้อง ให้น้ำตาลมันละลายก่อน ยายพรจังสิเปิดไฟเด้อจ้ะ เปิดไฟแล้วก็ให้ร้อนเดือดแค่ 5 นาทีก็พอจ้ะพี่น้อง มันสิเฮ็ดอีกแบบหนึ่ง เฮาบ่ต้องเฮ็ดร้อนเลยจ้ะ คน คน คนจนน้ำตาลละลาย จนลิงง่อนมันละลาย อันนั้นก็อีกแบบหนึ่ง บ่ได้ใส่ความร้อนจ้ะ อันนี้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเฮารอให้มันเย็น รอให้มันเย็น เฮาก็สิใส่ให้มันอุ่นๆ จักหน่อย ยายพรก็สิใส่กล่องไว้จ้ะ ไปแล้วค่ะ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ